สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมนะครับของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีเมษท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสด ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่ายังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ คนโสด เอ้ยไม่ใช่สิคนมีคู่ของชาวราศีเมษ ว่าช่วงในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอใครบางคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ เห็นแก่ตัวมากๆจนคุณรู้สึกว่าทำไมฉันไปหลงในอดีตเนาะฉันไปหลงคนนี้ได้มากมายได้ขนาดนั้นได้ยังไงวะเนี่ยนะทุ่มเทให้ความจริงใจยอมทุกอย่างนะจนสุดท้ายก็ เหมือนคล้ายๆตาสว่างแล้วก็หลุดออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะครับว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปเนี่ย มันเสียเวลาเปล่า แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะประมาณ31 กรกฎาคมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงปัจจุบันเนี่ยเหมือนคุณก็ไม่เอาแล้วล่ะเนาะค่อนข้างเข็ดขยาดมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า ถ้ามันจบไปแล้วต่างคนต่างไปก็น่าจะดีกว่านะครับแล้วแต่คุณก็รู้ดีแหละว่า เขาคนนั้นเนี่ยพยายามมาป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนนะครับรอบๆตัวคุณอยู่คุณก็รู้ดีแหละเขาว่าเขาหวังจะมาคืนดีหวังจะมาขอสานสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่คุณไม่เอาแล้วจริงๆเพราะว่าคุณยังจำเหตุการณ์ที่เขาทิ้งคุณได้อยู่เลย วันที่เขาทิ้งคุณไม่สนใจไม่แค่ไม่อะไรเนี่ยฉันยังจำได้อยู่เลยนะแต่ตอนนี้จะมาป้วนเปี้ยนทำไมนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันอยู่เนาะ คุณคือคุณเองอะเลือกความสุขปัจจุบันแล้วนะมันความสุขคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาฉันคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันก็ happy ฉันมีความสุขดีแล้วนี่บางท่านบางคนไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินบางท่านบางคนไปโฟกัสเริ่มคุยกับคนใหม่ๆฉันคุณบอกว่าในวันที่ไม่มีเขามันไม่เจ็บมันไม่ต้องเสียใจฉะนั้นตอนนี้ฉัน happy ดีแล้วฉันพอใจ ในการอยู่อย่างเงี้ยบางคนก็อยู่คนเดียวเพราะฉันก็มีความสุขที่ได้อยู่คนเดียวไม่ต้องไปสนใจวุ่นวายใครนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองค่อนข้างเสียดายแหละมารู้เมื่อมันสายไปแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีคนนึงเนาะเคยมอบความรักที่มั่นคงให้กับเขาแต่ตอนนี้คุณก็ปิดใจไปแล้ว เขารู้ดีแหละว่าคุณยังโกรธคุณยังไม่พอใจในเรื่องเก่าๆอยู่ฉะนั้นเขาอยากขอโอกาสอยากให้คุณเปิดโอกาสแล้วก็ให้อะไรนะให้อภัยเขาเพื่อที่เขาจะได้แก้ตัว เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7เนาะส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15นะจ๊ะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษ บางท่านบางคนเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดูการ1ถึง7สิงหาคมก่อนละกันช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ1ถึง7สิงหาคมชาวเมษเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้คุณก็ไปสนใจเรื่องใหม่ๆบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องการงานการเงินบางท่านไปสนใจเรื่องคนเข้ามาพูดคุยและช่วงนี้ชาวราศีเมษเองจะมีค่อนข้างมีเสน่ห์นะจะมีคนมาต้องตาต้องใจเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันฉะนั้นคุณรู้สึกว่าตรงนี้ฉัน happy มีความสุขดีแล้วนะในจุดที่ฉันยืนแต่เขาคนนั้นน่ะเขาคนของคุณเป็นยังไงค่อนข้างรู้สึกแย่รู้สึก sad มากๆแล้วก็รู้สึกอยากให้คุณเปิดโอกาสและให้อภัยเขา เขารู้สึกว่าจะทำยังไงดีกำลังวางแผนคิดอยู่ว่าทำยังไงดีเนาะจะไปพูดยังไงดีหรือทำอะไรดีให้คุณหายโกรธและให้อภัยแต่เขาเพียงแต่ว่าเขาเหมือนวัวสันหลังบะไม่กล้าจะมาง้อไม่กล้าจะมาพูดคุยเขาได้แต่คิดได้นะครับแต่คุณตอนนี้ก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15สิงหาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15สิงหาคมช่วงนี้เขาจะตามดูข่าวคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ไปไหนทำอะไรคุยกับใครแต่เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่า เหมือนคุณอ่ะไม่ได้สนใจคุณเองก็มีชีวิตใหม่ไปแล้วอ่ะเขาก็เลยรู้สึกอยากตัดใจในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาก็มองว่าเขาอยู่อย่างนี้ไปคุณก็ไม่มีเปิดใจเขาอ่ะเขาก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมฉะนั้นเขาจะพยายาม ช่วงนี้เหมือนเขาจะพยายามสร้างประเด็นสร้างเรื่องสร้างอะไรทำอะไรบางอย่างโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือแสดงตัวตนในสื่อโซเชียลให้คุณเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณแต่คุณทำยังไงคุณก็เห็นแหละคุณก็รู้แหละแต่คุณก็รู้สึกก็เรื่องของเขาฉันก็อยู่ของฉันมีความสุขดีนะครับแต่ว่ามันก็ มีคุณจะมีเซนส์รู้ว่าเขาพยายามสื่อสารมาถึงคุณนะโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือดราม่านู่นดราม่านู่นแบบนี้แล้วข่าวคราวมาถึงเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าไอ้เนี่ยเขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากฉันนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า